ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังมีเทคนิคในการเพิ่ม ความสุขให้ตัวเองอย่างไรครับ ถ้าย้อนไปฟังใน อี พี ก่อนนะครับ ผมได้มีการพูดถึงเรื่องของการเป็นคนที่ มีความสุขนะครับ กับคนที่มีความทุกข์เนี่ยมันมีลักษณะแล้วก็พื้นฐานที่มาอย่างไรนะครับ ก็ลองย้อนไปฟังดูได้นะครับ แต่ใน อี พี นี้ครับ อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านครับ มาหาวิธีในการบูสต์นะครับ หรือการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการหาความสุขครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้สำหรับตัวผมนะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ย มัน จะมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา พึงพอใจแล้วก็หาความสุข ให้กับชีวิตของตัวเราเองได้ในแต่ละวัน ซึ่งความสุขเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องราคาแพง ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินซื้อนะครับ ถ้าย้อนไปฟังใน อี พี ก่อนผมพูดเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ทีนี้เทคนิคในการหาความสุขใส่ตัวเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยอย่างแรกเนี่ยผมคิดว่าความสุขที่ยั่งยืนเนี่ยมัน มันไม่มีอยู่จริงนะครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จที่มันจะสร้างความสุขที่มัน ยั่งยืนไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทำลายลงได้เนี่ยมันมันไม่มีนะครับ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันสุขกับทุกข์เนี่ยมันผสมผสานกันไปนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าอย่างแรกเลยครับ เทคนิคในการเพิ่มความสุขก็คือ มนุษย์เราเนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ของตนเองได้นะครับไม่ว่าฐานะเราจะเป็นอย่างไรนะครับ อยู่ภายใต้สถานการณ์แบบไหนเนี่ยนะครับ ความสุขที่แท้จริงคือความสามารถในการปรับตัว ซึ่งก็จริงอยู่นะครับว่าความยากจนหรือความอัตคัดขาดแคลนเนี่ยมันทำให้เรามีความทุกข์แน่นอนนะครับ แต่ว่าการปรับตัวครับ ถ้าเรายิ่งปรับตัวได้ดี ก็จะยิ่งเพิ่มความสุขให้เราได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่สองครับ การจัดการความการจัดการเทคนิคการเพิ่มความสุขให้ตัวเองนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ คือการสามารถที่จะจัดการตารางเวลาของตนเองให้ดีได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือถ้าคุณผู้ฟังติดตามทะยาน Daily Podcast มาบ้างเนี่ยก็จะพอรู้ว่าตารางเวลาของผมเนี่ยในแต่ละวันมันจะอัดแน่นไปด้วยภารกิจที่มันแตกต่างกันไปนะครับ เขียนหนังสือประชุมทำงานงานก็มีตั้งสี่บริษัทนะครับ อัดพอดแคสต์ด้วยอ่านข่าวด้วยอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าความสุขอย่างหนึ่งคือผมต้องควบคุมตารางเวลาของตนเองได้ในระดับหนึ่งครับ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาอัดตารางเวลาของผมซะจนผมรู้สึกว่าทำไมผมต้องนั่งทำเรื่องนี้ด้วย แต่แน่นอนผมก็ไม่ได้ทำให้ตารางเวลาของตนเองนี่มันสบายจนเกินไปครับ มันก็ต้องมีความกดดันอะไรอยู่บ้าง ตรงนี้แหละครับ ไอ้จุดตรงเนี้ย sweet spot ตรงเนี้ย ไอ้จุดที่มันรู้สึกว่า พอดีเนี่ยไม่ได้สบายจนเกินไปหรือไม่ก็แบบทำจนแบบมีความทุกข์เนี่ย นี่แหละครับทำให้มันเป็นความสุขที่อยู่ในกำมือของตนเองนะครับผมแบ่งเวลาเป็นส่วนๆผมไม่บรรยายไม่รับงานบรรยายมากจนเกินไปนะครับไม่อัดพอดแคสต์ซะจนรู้สึกว่าไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับไม่ทำงานซะจนรู้สึกว่าตัวเองต้องทนทุกข์นะครับ นี่แหละฮะการจัดตารางเวลาตนเองให้ดีเป็นเทคนิคง่ายๆเลยครับที่ทำให้ผมสามารถที่จะมีความสุขทุกวันได้นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ คือการเป็นคนที่เปิดเผยครับ ผมเป็นคนที่ตลกง่ายมากๆครับกับมุกถึงแม้จะเป็นมุกตื้นๆนะครับผมก็หัวเราะได้เต็มที่เลยครับ คนใกล้ตัวผมมักจะบอกว่าผมเป็นคนเส้นตื้นซึ่งผมก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นคุณลักษณะที่ดีครับ เป็นเทคนิคง่ายมากๆเลยครับที่ทำให้ผมค้นหาความสุขได้ง่ายๆผมชอบที่จะดูหนังตลกนะฮะ rom-com นะครับ romantic comedy เนี่ยเป็นหนังที่ผมแบบกดดูเป็นเรื่องแรกๆเลยฮะหนังซูเปอร์ฮีโร่นะฮะผมก็จะไม่ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบ dark ๆนะครับ ผมเวลาดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็จะดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบว่าโลกสวยนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นการยิ้มการมีความสุขการหัวเราะนะครับการ รับมุกตลกได้แบบง่ายๆเนี่ยเป็นเทคนิคการเพิ่มความสุขได้ง่ายๆซึ่งทำให้ ผมรู้สึกว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับ นั่นก็ยิ้มเข้าไว้หัวเราะเข้าไว้นะครับเป็นเทคนิคที่สามนะครับที่ทำให้เพิ่มความสุขได้ง่ายๆนะครับ วิธีที่สี่ครับคือ การเอาเวลาไปทำในกิจกรรมที่ชอบในเวลาที่ว่างครับอย่างผมเนี่ยก็สะสม หุ่นยนต์นะครับพวกเซนไตซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะมีงานอดิเรกที่แตกต่างกันไปจะเป็นการออกกำลังกายไหมนะครับหรือว่าชอบนั่งสมาธิหรือเปล่านะครับหรือชอบขับรถเล่นไหมนะครับ เป็นวิธีการเพิ่มความสุขแบบง่ายๆไม่ต้องใช้ตังค์เยอะครับนะครับผมเนี่ย อาจจะมีของสะสมบ้างนะครับคุณผู้ฟังก็อาจจะมีของสะสมบ้างก็ ต้องเลือกที่มันแบบไม่ได้กระทบกับฐานะของเรามากจนเกินไปนะครับบางคนบางท่านมีฐานะร่ำรวยก็สะสมรถยนต์ซุปเปอร์คาร์อย่างนี้ก็คือให้มันเหมาะสมกับฐานะครับมันเป็นกิจกรรมยามว่างที่ช่วยทำให้เพิ่มความสุขได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อห้าครับ เทคนิคการเพิ่มความสุขของผมคือการออกกำลังกายครับ ผมอาจจะไม่ได้สามารถไปออกกำลังกายได้ทุกวันนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่อาจจะมีความขี้เกียจอยู่ด้วยนะครับแต่ผมก็จะมีวิธีการออกกำลังกายเพิ่มความสุขของผมอย่างการเล่นสเก็ตครับ ซึ่งอันนี้นักจิตวิทยาก็บอกเลยครับว่าการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยนะครับช่วยทำให้ สุขภาพร่างกายเรามันแข็งแรงแล้วมันทำให้สมองเนี่ยมันหลั่งสารบางอย่างออกมานะครับ บางท่านบอกว่ามันคือสารโดปามีนบางท่านบอกว่าเป็นเอนโดรฟินแล้วแต่เลยครับแต่มันทำให้เรา ช่วยที่จะไอสารเหล่านี้ครับมันช่วยบำบัดอาการซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลทางจิตได้เยอะนะครับ แล้วก็ เขาเรียกเขาบอกว่าจิตใจที่แจ่มใสเนี่ยมันอยู่คู่กับร่างกายที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายนี่เป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งเลยครับในการ เพิ่มความสุขให้กับตนเองได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ การพักผ่อนให้เพียงพอครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ คนที่มีความสุขเนี่ยนอกจากจะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วนะครับ การเข้านอนนะครับมีเวลาเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนที่ค่อนข้างจะเป็นรูทีนแล้วก็ตรงเวลาเนี่ย จะช่วยทำให้การเพิ่มความสุขให้ตนเองเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นลองนึกสภาพคนที่พักผ่อนน้อยนอนน้อยเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะมีความสุขเนี่ยแน่นอนมันมีไม่เท่าคนที่มีโอกาสเรียกว่าจัดการตนเองฝึกตนเองมาให้มีวินัยในการพักผ่อนได้ดี กว่าคนปกติทั่วไปเอ่อเรียกว่าให้มันดีในระดับที่คนปกติทั่วไปเขาควรจะทำกันนะครับ การนอนเนี่ยอย่างน้อยก็ เอาว่าอย่าควรจะต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้วกันหกชั่วโมงถือว่าน้อยแล้วนะครับเจ็ดชั่วโมงเนี่ยก็ควรจะพอมีนะครับก็อาจจะเข้านอนสักห้าทุ่มตื่นหกโมงนะครับหรือเข้านอน สี่ทุ่มตื่นตีห้าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ นั้นตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้เป็นวิธีการหาความสุขแบบง่ายๆนะครับ ข้อต่อไปนะครับสำหรับผมคือการให้ความสำคัญกับคนใกล้ชิดนะครับ คือบางทีเนี่ยความเหงานะครับ ความโดดเดี่ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ได้ง่ายนะครับ การที่เราให้ความสำคัญกับคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยนะครับ มันทำให้ เกิดความรู้สึกที่ว่าเออชีวิตเนี้ยมันมีคุณค่าแล้วมันไม่ต้องไปทำเรื่องยากเลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองหาคนที่มีชื่อเสียงนะครับหรือต้องได้รับความสนใจจากคนจำนวนมากๆผมรู้สึกว่าเรื่องนั้นอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ช่วยทำให้ชีวิตมันมีความสุขได้ง่ายแล้วก็ยิ่งใหญ่เท่ากันได้อยู่กับคนที่ใช้สามารถที่จะใช้เวลาได้ง่ายๆครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังทุกท่านผมเชื่อว่าข้อนี้เป็นข้อที่หลายคน ทำได้ง่ายที่สุดแต่อาจจะพยายามทำน้อยที่สุด นะครับเราใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่มากแค่ไหนกับแฟนกับคนรักของเรานะครับกับลูกๆหลานๆของเราเราใช้เวลามากแค่ไหนบางทีเราไปใช้เวลากับคนไกลตัวมากจนเกินไป ผมกลับพบว่าข้อนี้แหละครับกลับทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุข ในแต่ละวันได้ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้ต้นทุนต่ำมากๆด้วยนะครับ ข้อต่อไปก็ผมคิดว่าการใส่ใจตัวเราเองเนี่ย นะครับแล้วก็พยายามที่จะมองข้าม ความรู้สึกของผู้อื่นไปบ้างเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น พื้นฐานเป็นเทคนิคในการเพิ่มความสุขให้ตัวเราแบบได้ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ บางทีเราไปสนใจครับว่าเอ๊ะสังคมก็จะมองเรายังไงคนอื่นจะพูดถึงเราแบบนี้หรือเปล่าเอ๊ะถ้าเราทำอย่างนี้คนจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย บางทีพอคิดมากๆครับความทุกข์เข้ามาแทนที่ความสุขได้ง่ายมากเลยครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเราสนใจสังคมน้อยลงบ้างเนี่ย ความสุขจะเข้ามาแทนที่ความทุกข์ความกังวลความเครียดของเราได้ได้ง่ายเลยครับ เพียงแค่เราสนใจในสิ่งที่คนอื่นสนใจเราน้อยลงเนี่ย มันก็ทำให้เราปล่อยวางนะครับแล้วก็มีความสุขได้ง่ายมากขึ้นแล้วครับนะครับ แล้วก็ <coughs> ข้อต่อไปนะครับก็ พยายามที่จะมองหาแล้วก็ พยายามที่จะรับรู้ในสิ่งที่ดีๆ ความโชคดีที่ตัวเองมีครับ ความโชคดีที่ตัวเองมีบางทีไม่ใช่ว่าเราต้องเกิดมาในตระกูลที่มันมั่งมี ต้องมีเงินเดือนเยอะๆนะครับ คือเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยเราสามารถมองให้แย่หรือมองให้ดีก็ได้นะครับ พื้นฐานของการเพิ่มความสุขให้ได้ในแต่ละวัน คือพยายามมองว่าเรื่องดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเรามากน้อยแค่ไหน บางครั้งเนี่ยเรื่องง่ายๆอย่างการที่เราได้มีงานทำนะครับ การได้อยู่ใน อากาศที่มันอบอุ่น ซึ่งอาจจะค่อนข้างค่อนไปทางร้อนนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า บางบางวันที่อากาศมัน สามสิบแปด องศาเนี่ยนะครับ ไปเทียบกับประเทศที่มันแบบว่าลบสิบองศาเนี่ย <laughs> ผมเคยคุยกับเพื่อนผมนี่ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ทั้งสองประเทศมาแล้วเนี่ยยังไงเขายอมอยู่ สามสิบแปด องศาดีกว่าลบสิบองศา เพราะลบสิบองศาเนี่ยโอ้โหเขาบอกมันใช้ชีวิตลำบากมากจริง คือ สามสิบแปด องศาไม่ใช่ว่าดีนะครับ มันก็ร้อนแล้วมันก็เรียกว่ามี heat stroke เกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่ว่ามันต้องพยายามมองหาข้อสิ่งที่อยู่รอบตัวเราให้ได้ครับ ไม่งั้นเนี่ยมันมีความทุกข์ครับ อะไรก็ไม่ดี อะไรก็แย่ไปซะหมดเนี่ย ใช้ชีวิตในแต่ละวันลำบากเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายครับ ต้องให้ความสำคัญแล้วก็มีศรัทธาในการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ศรัทธาของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะเกิดได้ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ บางท่านอาจจะมีศรัทธาโดยมีศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะครับ บางท่านอาจจะมีความศรัทธาในสิ่งที่ตนเองเชื่อนะครับ แนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ หรืออาจจะศรัทธาในการตั้งเป้าหมายบางอย่างที่ตั้งเอาไว้นะครับ ความศรัทธาเนี่ยแหละครับจะทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น ลองเปรียบเทียบกับการที่เราใช้ชีวิตโดยที่เราไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวได้เลยนะครับ วันๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ การยึดเหนี่ยวไม่ใช่การยึดติดนะครับ การยึดติดว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามันไม่มีสิ่งนี้มันจะไม่เกิดสิ่งนั้น ตัวเราเองเนี่ยนะครับ เราจะต้องยึดเหนี่ยวให้ได้ เราจะต้องยึดมั่นเท่านั้นเลยว่า ถ้าไม่ถึงเป้าหมายอันนี้ เราจะไม่เป็นคนที่สำเร็จ ไอ้แบบนี้ยึดมั่นแบบนี้ถือว่ามันผมคิดว่ามันตรงข้ามกับศรัทธานะครับ การศรัทธาคือการที่เรายอมรับนับถือในตัวเอง ยอมรับนับถือในบางสิ่งบางอย่าง และก็เชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในเส้นทางที่ดีเหมาะสมและก็มีความสุข ตรงนี้แหละครับมันเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานเลยที่ทำให้เราสามารถมีความสุขได้ในแต่ละวัน บางคนนะครับถ้าเป็นอย่างผมเป็นชาวพุทธเนี่ยผมก็เชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับก็เชื่อว่าการเดินตามเส้นทางและก็คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขแบบตามอัตภาพได้ นะครับสำหรับชาว คริสต์นะครับก็จะเชื่อมั่นใน พระเจ้านะครับ มุสลิม ก็จะเชื่อมั่นในพระเจ้านะครับ คนทำงานบางคนนะครับก็มีความศรัทธาในวิธีการทำงานที่มีความซื่อสัตย์นะครับมุ่งมั่นขยันขันแข็งนี่แหละครับการมีศรัทธาแบบนี้นะครับจะเป็นเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆเลยครับที่ทำให้เราสามารถที่จะมีความสุขได้โดยไม่ข้ามเส้นไปเป็นความยึดมั่น การยึดมั่น ถือมั่นว่าตนเองจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้นถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะไม่ได้แบบนั้นอันนั้นเป็นต้นเหตุของความทุกข์ครับ เพราะฉะนั้นก็เทคนิคการเพิ่มความสุขแบบที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยคุณผู้ฟัง คิดว่าแบบไหนครับที่เหมาะกับคุณผู้ฟัง ควบคุมตารางเวลาของตนเองได้หรือเปล่านะครับการเป็นคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายนะครับหรือว่าใช้เวลาว่างของตนเองในสิ่งที่ตนเองชอบนะครับออกกำลังกายเป็นประจำหรือเปล่านะครับพักผ่อนเพียงพอไหมนะครับ ให้ความสำคัญให้เวลากับคนใกล้ชิดไหม สิ่งไหนครับที่ทำให้คุณผู้ฟังมีความสุข ได้ง่ายมากขึ้น นะครับว่า อี พี นี้ที่ผมบอกไปครับมันเป็นเทคนิคครับในการเพิ่มความสุขในแต่ละวัน มันคงไม่สามารถที่จะมาแทนที่ความสุขทั้งหมดของเราได้แต่ผมเชื่อว่าความสุข สามารถที่จะหาได้ แบบใกล้ๆเลยครับ ความสุข ที่ดีคือความสุขที่มาได้ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงใช้ความพยายามไม่มาก ความสุขที่มันต้องใช้ความพยายามมากๆใช้ต้นทุนสูงๆอาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรต่อความสุขนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับ ผมเชื่อว่าความสุขเนี่ยมันเหมือนเทียนครับยิ่งเผยแพร่กันมากๆยิ่งแชร์กันมากๆเราก็เหมือนยิ่งจุดเทียนให้มันส่องสว่างมากขึ้น ยิ่งมีความสุขมากๆโลกนี้ก็ยิ่งน่าอยู่มากขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี